สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาบอกข่าวดีให้กับคนพิการค่ะ ซึ่งได้มีข่าวออกมาแล้วนะคะว่าจะจ่ายเงินเยียวยาคนพิการ หนึ่งพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้ วันนี้นะคะ หนังสือพิมพ์ออนไลน์หลายฉบับนะคะ ก็ได้ลงข่าวตรงกันนะคะ โดยบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เปิดเผยว่าได้รับหนังสือด่วนที่สุดจากกรมบัญชีกลาง ซึ่งส่งมายังอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ อธิบายถึงขั้นตอนการโอนเงินเยียวยาให้กับคนพิการที่มีบัตรคนพิการทั่วประเทศ สองล้านคนค่ะคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เพื่อช่วยเหลือคนพิการที่มีความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เองนะคะ โดยหน่วยงานท้องถิ่นและพก.นะคะ ได้ส่งบัญชีของทุกคนครบถ้วนแล้วค่ะ ซึ่งจะมีการตรวจสอบความถูกต้องหลังจากนั้นนะคะ จะโอนเงินเข้าธนาคารไปยังบัญชีของแต่ละคนนะคะรวมทั้งโอนเงินสดให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อจ่ายให้กับคนพิการโดยตรง ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ โดยคนพิการทุกคนนะคะ ก็จะได้รับเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาทค่ะ สำหรับเงินเยียวยาดังกล่าวนะคะ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ให้จ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาคนพิการ เฉพาะคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการค่ะ จำนวน สองล้านสามหมื่น คนนะคะ คนละ หนึ่งพัน บาทจำนวนหนึ่งครั้งนะคะ จากงบประมาณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยที่เป็นคนพิการนะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือค่ะ ก็ฝากแจ้งข่าวนะคะ ใครมีญาติพี่น้องที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ ก็ช่วยแจ้งข่าวดีนี้นะคะ ให้กับเขาเหล่านั้นด้วยค่ะโอเคค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะคะ แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ช่องคชามาแชร์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ